เกะกะ
เธอคือคุณนัตสึเมะมายะสินะ ช่วยเอาไปส่งให้พี่ชายหน่อยได้ไหม แล้วก็ฝากบอกด้วยนะ ว่าโรงเรียนนี้ไม่ใช่สวนสวรรค์ แต่เป็นนรกต่างหากนับตั้งแต่ฉันคนนี้ได้เข้ามาเรียนนั่นแหละ
เราไม่ใช่กระดานฝากข้อความหรอกนะ
อย่าเพิ่งยัวสิตอนสมัยม.ต้นก็เคยได้ยินชื่อของเธอแล้ว ทุกคนยอมรามือให้ก็เพราะเกรงใจพี่ชายของเธอ เรื่องนี้เธอเองก็คงรู้ดีสินะ
คำพูดเมื่อกี้ ยังกล้าพูดออกมาอีกครั้งหรือเปล่า
อะ อ้าวอะไรกันอะไรกันโกรธอย่างนั้นเหรอโกรธแล้วสินะขอโทษด้วยกันแล้วกันถ้าอย่างนั้นก็รีบขี่ม้าสามศอกไปฟ้องพี่ชายซะเซ่ว่าฉันถูกแกล้งช่วยล้างแค้นให้ทีแบบนี้ไงยายคนติดพี่ เฮ้ย ฉันไม่แบ่งแยกชายหรือหญิงซะด้วยสิโดยเฉพาะตอนมีเรื่อง วิชาสำนักอามาโนะมาจังเคน เฮโฮ
เร็วจัง
ริวิโซ ยูรันโปโต
เฮ้ยแก อ้าว คุณชิน
อ่อนแบบนี้ก็อย่ามาดูถูกผู้ชายซิ เฮ้ยย่า ไอ้แมลงสาบป้องตื้นที่สวมหนังเสือเนี่ย
มันเก่ง
ถ้าตอนนี้พวกเราเข้าไปช่วยยายนั่นอาจจะไม่เจ็บตัวก็จริงนะ แต่ว่า มันจะเกิดแผลในใจไปชั่วชีวิต แบบนั้นสำหรับนักสู้แล้วมันทรมานยิ่งกว่าตายสิคงเข้าใจสินะ
แต่ว่า
ตอนนี้ต้องอดทนไว้ ถ้าหากนายชอบมายะจริงๆแล้วก็ ฉันเองยังต้องทนเลย
อ้อ เอ้ย เฮ้ย
นี่พอสักทีเถอะ ผู้หญิงดื้อนะไม่มีใครเขาชอบหรอกนะเฮ้ยป้อง
นี่แก
นี่มายะ น่าผิดหวังจริงอย่างน้อยก็เอาคืนให้ได้สักหมัดอย่าให้ผู้ชมทุกคนต้องเซ็งเซ่
คุณชิน
โอ้ ขอบคุณมากไม่นึกเลยว่าจะโผล่หัวมาเร็วขนาดนี้การแสดงเมื่อวานเล่นซะตัวสั่นไปหมดเลยนายเนี่ยเท่ดีนะ
ไม่เท่าวิชาของนายหรอก
โอ้ยที่อยู่ข้างๆน่ะมิซึโอมิคุงเนี่ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะยังตามหลังเขาต้อยๆเหมือนเคย
แกเป็นใคร บอกชื่อตัวเองมาก่อนสิ
เอาเถอะปีศาจไพ่นกกระจอกผมแดงท่านซานาดะมาซาฮิโร่คุงคนนี้ไม่เห็นแกอยู่ในสายตาหรอกที่ฉันมีธุระด้วยน่ะก็มีแต่พี่ชายคนนี้เท่านั้น
ขอถามแกข้อหนึ่งนะ คนที่ต้องจัดการสมาชิกของคาตานะคือแกใช่ไหม
ถ้าใช่แล้วจะเป็นยังไงอะฮะ
ไปเกิดใหม่ซะแล้วมาทำซ่าแถวนี้เจ้างัก
แก
มองไปที่ไหนกันเจ้าปีศาจไพ่นกกระจอกผมแดงการต่อสู้ยังไม่รู้ผลเลยนะ ถ้าหากเจ้าไม่เข้ามาแล้วก็เราจะเข้าไปเองเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเก่งจังเลยโอ้
<laughs> เล่นมากไปหน่อยนะ
อย่ามาต่อตีกันแบบเฉมๆอย่างนี้สิพ่อเห็นแล้วอายแทนเลยนะ
หนวกหูหน้าทำไมท่านพี่ถึงต้องมาดูเวลาฉันมีเรื่องทุกทีเลยนะ ช่างเถอะน่า
ถ้าไม่อยากให้ทำแบบนั้นก็รีบจัดการให้มันจบๆไปซะสิ
แม่ปล่อยสิ
เอาหน้าเอาหน้า
แตะนะ
ผู้ชายคนนี้จะตายแล้วนี่ใครก็ได้เรียกรถพยาบาลทีเร็วเข้า
ฮะอะไรฮะ
ขนาดนั้น
มัวทำอะไรอยู่เร็วเข้าสิยังพอช่วยได้อยู่นะ
ไม่จำเป็นหรอก วิชาฝังเข็มคุซุโนะฮะโกกุคันเซโซ
คุซุโนะฮะ
แค่นี้ก็ปิดบาดแผลในช่องท้องไม่เป็นไรแล้วล่ะ ถ้าหากมัวแต่เลิกลักอยู่กับเรื่องนี้แล้วก็ อยู่ในโรงเรียนนี้ไม่ได้หรอกนะ มิซึโอมิคุง
ขอบคุณ คุณคุซุโนะฮะมาน่า เป็นแฟนของคุณชินสินะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก ชินคุงน่ะออมมือให้แล้วล่ะ ถึงไม่มีฉันอยู่ก็ตามพอส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วก็คิดว่าไม่ถึงตายหรอกนะ
แต่ท่านั้นน่ะมันเป็นหนึ่งในท่าเทสึชิโค ใช้นิ้วแทงทะลวงกล้ามเนื้อไปถึงภายในเน้นส่งแรงทั้งหมดไปยังช่องท้องโดยตรงถือว่าเป็นวิชาสังหารเลยนะครับ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าออมมือหรือไม่ออมมือหรอก
<laughs> ผิดคาดเลยนะ
เอ๊ะ
บ้านทากายานางิต้นตระกูลกาโอคิชิโชเป็นผู้รวบรวมวิชาการต่อสู้ทั้งหมดแต่ไม่นึกเลยว่าบุตรชายที่เป็นผู้สืบทอดตระกูลทากายางิเป็นคนที่ใจดีขนาดเนี้ย
ถ้าพบกับมาซาตากะที่เป็นน้องชายจะยิ่งตกใจเข้าไปอีกนะครับเจ้านั่นน่ะหนักกว่าผมอีก <laughs> จะว่าไปหัวนั่นก็แค่เหม่อไปวันๆละมั้ง <laughs>
มิซึโอมิคุงวันนี้หลังเลิกเรียนว่างไหม
เออก็ว่างเหมือนกันครับแต่ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณชินน่ะค่อนข้างจะขี้หึงด้วยถ้าเกิดรู้ขึ้นมาเนี่ยว่าผมไปอยู่กับแฟนของเขา2 ต่อ 2แล้วก็ผมคิดว่า
เทงก็เก่งขึ้นอยู่หรอกนะ แต่ถ้าการต่อสู้ยังมีช่องโหว่อยู่ ก็เดี๋ยวก็คงต้องจำไว้ว่าท่าไหนจริงหรือเท็จกันล่ะนะ
พอสักทีเถอะนะท่านพี่
อะไรกันเล่าพอได้ไงนี่มันเรื่องสำคัญนะถ้าระดับม.ต้นแล้วก็แค่นี้ก็โอเคแล้วแต่ถ้าหากคิดว่าจะมาใช้ที่โรงเรียนนี้แล้วก็
ก็บอกว่าพอแล้วไงอย่ามาทำเหมือนกับเราเป็นเด็กๆน่าท่านพี่ ทำไมถึงเข้ามาช่วยล่ะ ท่านพี่นะ คิดเหรือว่าเราไม่รู้ตัว ถ้าทำอีกไม่ยกโทษให้แน่
มายะ ที่จริงแล้วฉัน ไม่อยากจะให้เธอแข็งแกร่งขึ้นเลย เธอเน่ะ แค่อยู่ข้างๆฉันก็พอแล้ว ดังนั้น มาอยู่เคียงข้างฉันตลอดไปเถอะ
ว่ายังไงนะท่านพี่ไม่ได้ยินนะเมื่อกี้
เปล่าไม่มีอะไรหรอก
คุณคุซุโนะฮะอยู่ที่ไหนครับ คุณคุซุโนะฮะ ทำไมถึงให้มาที่อาคารเรียนเก่านะเนี่ย อ๋อ คุณ คุซิโนะฮะอย่ามาทำให้ตกใจกันสิครับ เออ คุณคุซิโนะฮะ นี่มันเรื่องอะไรกันครับ
ก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอหรือว่าคนอย่างเธอน่ะยังกลัวชินคุงเขาอยู่นะ เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าเป็นท่าสังหารใช่ไหม ทุกทีก็อย่างนั้นแหละ คนคนนั้นพอเป็นเรื่องของมายะจังแล้วเราก็จะแยกแยะอะไรไม่ออกทุกที ถ้าหากไม่มีฉันอยู่ข้างๆแล้วก็ ป่านนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะฆ่าคนไปกี่คนละ สองคนนั้นเป็นพี่น้องที่แปลกมากเลยใช่ไหม แทนที่จะเรียกว่าพี่น้อง น่าจะเรียกว่าคู่รักที่ต่างมีใจให้กันมากกว่า
ตอนนั้นน่ะ ที่สะท้อนอยู่ในดวงตาของเธอ ไม่ใช่คู่ต่อสู้แต่เป็นคุณชิน ที่เธอมองอยู่เสมอก็คือชายคนนี้เพียงคนเดียวเท่านั้นเอง
รังเกียจฉันหรือเปล่าล่ะ
ไม่ครับ
โอ้เอาเป็นแถวนี้ก็ได้นะ จะคอยตามไปจนถึงเมื่อไหร่เจ้านักล่าคาตานะ หัวหน้าหน่วยพิทักษ์คาตานะอย่างท่านอิชิมัตสึจะเป็นคู่ซ้อมให้เอง เฮ้ยอ่ะฮะเยอะอ่ะ โย เออ